เนปาลเก็บงำมาหลายพันปี หลายร้อยปีเนาะ คือคนจนมันก็จนอยู่จั่งซั้น วรรณะพราหมณ์ก็วรรณะพราหมณ์ วรรณะจัณฑาลมันก็จัณฑาลอยู่จั่งซั้น มื้อใดมื้อหนึ่งมันได้โอกาสพี่น้อง มันก็ลงยากพี่น้อง กราบสวัสดีครับ FC ทางฝั่งไทย แล้วกะสบายดีพี่น้องลาวทุกๆท่านเนาะเนาะ มื้อนี้พบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเดิมในช่อง One Thing to Know หรือว่าหนึ่งเรื่องต้องรู้เนาะพี่น้องเนาะ เหตุการณ์การก่อจลาจลเนาะ อยู่ประเทศเนปาล คือแบบว่าสกัดกั้นบ่อยู่แล้วเนาะ ตำรวจจลาจลนี่เอาบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตำรวจจลาจลหรือทหารที่มาป้องกันการก่อจลาจลนี่ เอาไปเอามาเป็นใจเขาซ้ำบ่ หรือจั่งใด หรือว่าเป็นความแบบว่าปากว่าตาขยิบบ่พี่น้อง นี่แหละ สิ่งนี้แหละเนาะ เฮ็ดให้เป็นเหตุการณ์ตัวอย่างเนาะ ที่สะท้อนให้นักการเมืองในลาวที่โกงชาติบ้านเมืองนี่ได้เห็น ต้องระวังให้ดีเด้พี่น้องเนาะ ในเมื่อว่ามันบ่เคยเกิดมาก่อนนี่ ประเทศเนปาลบ่เคยเกิดมาก่อนเด้พี่น้อง เรื่องแบบว่าก่อจลาจลแบบนี้ ยากแฮง แต่แบบว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็เอาบ่อยู่เลยพี่น้อง คือสกัดกั้นบ่อยู่เลย เอาไปเอามาทหารนี่ เบิ่งตินี่พี่น้อง เบิ่งในนี่ ทหารนี่รู้สึกว่าสิเป็นใจก็ว่าได้ หรือว่าปากว่าตาขยิบ หรือเฮ็ดแบบทำท่าสกัดกั้นบ่อยู่บ่ หรือจั่งใด ที่จริงแล้วมันสกัดกั้นมันก็อาจสิอยู่อยู่ แต่ว่าแอดมินเบิ่งนี่มัน หลังจากที่แบบว่าเขาทลายเนาะ ฮั้วกั้นไว้ได้ก็ย่างไปนำกันน่ะ บ่มีการไล่ตีตำรวจหรือว่าทหารปราบจลาจลน่ะ บ่มีพี่น้อง คือเอาไปมาไปนำกัน แบบว่าประชาชนนี่หุ้มเข้าไปสำนักงานหรืออาคาร ไปทำลายข้าวของ ได้แต่ยืนเบิ่งซื่อ เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง แอดมินเห็นหลายคลิปอยู่เด้นะพี่น้อง เอาไปเอามาแอดมินก็สงสัยแหละว่า เอ้า คือบ่ซอยกันปราบ คือบ่ซอยเอากระบองเอาหยังไปตี หรือว่าเขาบ่กล้าบ่ คันแม่นว่าไปกล้าเฮ็ดมันก็คือว่าสิถืกประชาชนรุมสกำเจ้าหน้าที่ก็ว่าได้ ก็เลยบ่กล้าเฮ็ดอีหยังพี่น้อง ก็เลยปล่อยให้เขาบุกเข้ามาเนาะ นี่แหละเนาะ ผู้ที่มีอำนาจในลาว ผู้ที่โกงชาติบ้านเมืองนี่แน่นอนอยู่แล้วแหละ ถ้าแม่นว่ารัฐบาลลาวบ่ปราบนี่ บ่แน่เด้พี่น้อง คนที่เสียไร่เสียนาเนาะ ทหารตำรวจ ผู้ที่เงินเดือนบ่พอกินบ่พอใช้ หรือแม้แต่เสียไร่เสียนาเนาะ เสียฮั้วเสียสวนเพื่ออยากบรรจุตำแหน่งสูงๆ ตำแหน่งดีๆ ก็บ่ได้เนาะ เสียเงินไปซื่อเนาะ ตามที่ผ่านมาก็มีประชาชนออกมาถ่ายคลิป อัดคลิปด่าเจ้าหน้าที่ อันนั้นอันนี้ ด้วยความแบบว่ามันทนบ่ไหว ถามว่าคันเฮ็ดแนวนี้แล้วนี่ สิเกิดผลตามมาบ่ เขาฮู้บ่ ฮู้ แต่เขาก็เฮ็ดเพราะว่าเขาทนบ่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์อยู่ที่ประเทศเนปาลนี่เนาะ แน่นอนอยู่แล้ว มันส่งผลสะท้อนเฮ็ดให้ผู้ที่โกงชาติบ้านเมืองในลาวนี่ พนักงานที่ใช้ยศตำแหน่งอยู่ในลาวนี่ อาจสิเกิดความกังวลก็เป็นได้ว่าจักมื้อหนึ่งคนลาวอาจสิเป็นแบบนี้เนาะ บาดนี้สิ่งที่มันคือกันเนี่ย ระหว่างเนปาลกับลาวนี่ เรื่องความบ่เสมอภาคกันเนาะ ทางด้านชนชั้นนี่คล้ายๆคือกันเลย แต่ว่า ทางเนปาลเนี่ย เขาอาจสิเก็บงำมาอย่างยาวนานแล้วแหละ เป็นพันปีแหละ เรื่องชนชั้นจัณฑาล เรื่องชนชั้นวรรณะพราหมณ์อีหยังเนี่ย มันก็เบาบางลงก็จริง แต่ว่ามันก็คล้ายๆ กับชนชั้นในลาวปัจจุบัน ก็คือชนชั้นทั่วไปบ่สามารถที่จะเฮ็ดหยังได้ ถ้าเทียบกับสายเลือดการนำเนี่ย มันก็สิคล้ายๆ กันพี่น้อง แล้วก็มันก็สะท้อนเนาะ เฮ็ดให้ผู้ที่มีอำนาจ ผู้ที่โกงกินในลาวนี่ อาจสิเกิดความกังวลว่าจักมื้อหนึ่งอาจสิเป็นแบบเดียวกันกับเนปาลได้เนาะ บาดนี้มาเข้าเรื่องของเนปาลเนาะ หลายคนอาจสิเบิ่งว่าเนปาลนี่มันคือเป็นหยังจึงควบคุมบ่ได้เนาะ แทนที่ว่ารัฐมนตรีต่างๆ นี่ลาออก หรือว่าได้แก้แค้น ได้รุมทำร้ายนักการเมืองก็เสียชีวิต หรือว่าบาดเจ็บไปหลายคน แต่เป็นหยังประชาชนเขาบ่เซา เอ้า พี่น้อง มันสิเซาอีหยัง ก็มันได้โอกาสแล้ว ได้โอกาสหยังล่ะพี่น้อง ก็ได้โอกาสปล้นสะดมพี่น้อง เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าพวกนี้มันกินมาหลายแล้ว ให้เขากินแหน่ บางเทื่อมันคิดจั่งซี้ก็เป็นไปได้ ปล้นสะดม ปล้น เห็นแบกเอากระสอบข้าว เอาข้าวของแนวนั้นแนวนี้ แอดมินก็เห็นมาหลายคลิปเนาะ ปล้นสะดม กลายเป็นว่าจากจลาจลกลายเป็นปล้นสะดมพี่น้อง ปราบปรามยากพี่น้องเนาะ เจ้าหน้าที่ก็ยังบ่กล้าเฮ็ดหยังซ้ำเนาะ คันสิเว้าแล้ว เพราะว่าหยัง เขาเก็บงำมายาวนาน เขาถูกกดขี่ เขาถูกเอาผลประโยชน์ เขาควรที่สิได้รับผลประโยชน์ที่มันเท่าเทียมกันเนาะ แต่กลับกลายเป็นว่าผู้ที่มีอำนาจเนาะ เอาทรัพย์สมบัติเนาะ เอาภาษีของเขาไปกิน โดยที่แบบเอาไปฟุ่มเฟือย เอาไปสร้างมั่งคูณมีให้กับเครือญาติของเขาเจ้า เขาเจ้าก็เกิดความเคียดแค้น แล้วก็ได้โอกาสเนาะ หลังจากได้โอกาสแล้วมันลงยากเด้พี่น้อง ลงยากเลย กลายเป็นแบบหนักละ คันสิเว้าแล้วหนักกว่าอินโดนีเซียก็ว่าได้ อินโดนีเซียนี่มีการเจรจากันตกลงกันได้ เขาก็เซา แต่ว่าสำหรับเนปาล มันถูกกดขี่มายาวนานเกือบพันปีแล้วพี่น้อง เรื่องชนชั้น เรื่องความเหลื่อมล้ำทางวรรณะ ก็แม่นประเทศลาวกับความเหลื่อมล้ำทางเครือญาติก็คล้ายๆ กัน แต่ว่าเพียงแต่ว่าของเนปาลมันเก็บงำมาหลายปี เกือบพันปี หลายร้อยปีเนาะ คือคนจนมันก็จนอยู่จั่งซั้น วรรณะพราหมณ์ก็วรรณะพราหมณ์ วรรณะจัณฑาลมันก็จัณฑาลอยู่จั่งซั้น มื้อใดมื้อหนึ่งมันได้โอกาสพี่น้อง มันก็ลงยากพี่น้อง นี่แหละสะท้อนให้เห็นว่าความเนาะ เก็บงำอยู่ในใจนี่ คันมันระเบิดขึ้นมาแล้วมันลงยากพี่น้อง สิหาทางเจรจาหยังก็บ่ได้เนาะ ก็คือโอกาสนะพี่น้อง โอกาสได้ปล้นสะดมเนี่ย มัน ມີໂອກາດກອບໂກຍເນາະ ຟ້າວເນາະ ເອົາວັດຖຸສິ່ງຂອງເອົາໄປເປັນຂອງຕົວເອງ ເອົາໄປໄວ້ປະທັງຊີວິດ ຫຼືອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ເພາະວ່າແນ່ນອນຢູ່ແລ້ວເນາະ ການເຫຼື່ອມລ້ຳຂອງສັງຄົມ ຂອງຊົນຊັ້ນ ມັນກໍເຮັດໃຫ້ຝ່າຍໜຶ່ງເນີ້ຍໄດ້ຮັບຜົນປະໂຫຍດ ອີກຝ່າຍໜຶ່ງກໍເສຍຜົນປະໂຫຍດເນາະ. ແອດມິນກໍເຄີຍເວົ້າຫຼາຍຄລິບແຫຼະວ່າ ສັງຄົມມະນຸດເນາະ ມະນຸດມີການຕໍ່ວ່າຕໍ່ຂານ ມີການຖົກຖຽງກັນເນາະ. ຫາກສັງຄົມຝ່າຍໃດຝ່າຍໜຶ່ງເນາະ ເຂົາຮູ້ສຶກວ່າເຂົາເສຍຜົນປະໂຫຍດ ເຂົາກໍຕ້ອງລຸກຂຶ້ນມາ ເພື່ອຂໍຄວາມຍຸຕິທຳ ເພື່ອແບ່ງປັນອີ່ຫຍັງທີ່ໃຫ້ມັນເທົ່າທຽມກັນເນາະ. ຕາມຫຼັກຂອງສັງຄົມນິຍົມນີ້ ເຂົານີ້ແຫຼະຕໍ່ສູ້ເລື່ອງຊົນຊັ້ນນີ້ ກໍເລື່ອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງແບບວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ທຶນນິຍົມເນີ້ຍມາເອົາປຽບເອົາລັດ ຫຼືວ່າເຮັດນາຢູ່ເທິງຫຼັງຄົນເນາະ. ເຂົາກໍພະຍາຍາມຕໍ່ສູ້ເພື່ອວ່າຫຍັງ? ເພື່ອວ່າໃຫ້ມັນເທົ່າທຽມກັນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຄົນທີ່ເປັນທຶນນິຍົມນີ້ມີຜົນປະໂຫຍດແຕ່ພຽງຝ່າຍດຽວເນາະ ກໍຄືແບບເປັນຜົນປະໂຫຍດທີ່ເໜືອກວ່າຄົນອື່ນ. ແຕ່ສຸດທ້າຍແລ້ວນະ ແຕ່ຫຼັກປະຕິບັດຈິງເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ? ບັດໄດ້ມາແລ້ວເນາະ ກໍກິເລດນະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ມາແລ້ວ ແລ້ວມັນກໍບໍ່ເຮັດຕາມທີ່ທິດສະດີທີ່ເຄີຍສັ່ງສອນ ຫຼືວ່າເຄີຍວາງມາເນາະ ກໍເຮັດໃຫ້ຄົນກຸ່ມໜຶ່ງນີ້ ໃນເມື່ອວ່າໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ກຳອຳນາດເນາະ ກະສຸດທ້າຍບໍ່ວາງບາດນີ້ ແລ້ວກະເອົາໄປເອົາມາໄດ້ໂອກາດທີ່ແບບກວດສອບບໍ່ໄດ້ບາດນີ້ ກໍມີໂອກາດໂກງກັນໜັກໄປ ເອົາໄປເອົາມາສັງຄົມນິຍົມໜັກກວ່າທຶນນິຍົມອີກເນາະ. ມັນເປັນພຽງທິດສະດີ ແຕ່ວ່າທຶນນິຍົມນີ້ເບິ່ງແລ້ວນີ້ ມັນຕາມທິດສະດີແລ້ວຄືເອົາປຽບເອົາລັດຄົນອື່ນ ແຕ່ຄວາມເປັນຈິງມັນກວດສອບໄດ້ເນາະ ທຶນນິຍົມມັນກວດສອບໄດ້ ມັນມີຫຸ້ນສ່ວນ ມັນມີການຖ່າຍເທຜົນປະໂຫຍດເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າທຶນນິຍົມເຂົາຊິເກັບຜົນປະໂຫຍດໄວ້ຜູ້ດຽວຕະຫຼອດ. ທຳມະດາແລ້ວມັນກໍຕ້ອງມີການແລກປ່ຽນ ມັນກໍຕ້ອງມີການຄ້າຂາຍ ມັນກໍຕ້ອງມີເປີດການຮ່ວມທຶນ ຫຼືວ່າຮ່ວມຫຸ້ນ ມີການລົງທຶນ ມີການຊື້ຫຸ້ນຂາຍຫຸ້ນເນາະ. ຖາມວ່າສັງຄົມນິຍົມມີບໍ່? ມີ ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ເກີນໄປຈາກນະໂຍບາຍຂອງເຂົາເນາະ ເຂົາຄວບຄຸມຕາມນະໂຍບາຍຂອງເຂົາ ບໍ່ໃຫ້ມີເອກະຊົນທີ່ມັນແບບເກີນກວ່າອຳນາດ ເພາະວ່າຄັນແມ່ນວ່າມີເອກະຊົນ ຫຼື ເອກະເທດເກີນຂອບເຂດນີ້ ມັນມີຜົນກະທົບຕໍ່ອຳນາດຂອງເຂົາພີ່ນ້ອງ. ເຂົາກໍເລີຍພະຍາຍາມທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ມັນຢູ່ພາຍໃຕ້ນະໂຍບາຍຂອງເຂົາ ກໍກາຍເປັນວ່າເຮັດໃຫ້ຄົນອີກຝ່າຍໜຶ່ງນີ້ເສຍຜົນປະໂຫຍດເນາະ ໄດ້ຮັບຄວາມບໍ່ເທົ່າທຽມ ຫຼືມີຄວາມເຫຼື່ອມລ້ຳທາງຊົນຊັ້ນ ຫຼືວ່າບໍ່ມີຄວາມສະເໝີພາບກັນເນາະ ກະບໍ່ຕ່າງກັນກັບປະເທດເນປານເນາະ. ຈັກມື້ໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າຫາກວ່າມັນເກີດການເອົາລັດເອົາປຽບກັນ ຫຼືວ່າກົດຂີ່ ຫຼືວ່າບໍ່ມີຄວາມສະເໝີພາບກັນເນາະ ສຸດທ້າຍມັນກໍລະເບີດຂຶ້ນມາເອງເນາະ. ໂອເຄ ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນສຳລັບ FC ທຸກທ່ານທີ່ໃຫ້ກຽດເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຟັງຮັບຊົມ ຫຼືກົດໄລ ກົດ Subscribe ເພື່ອຈະບໍ່ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ EP ຕໍ່ໄປ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະຫວັດດີຄັບ ສະບາຍດີ ບາຍ.